สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะ เอาวิกผมยาวแบบสไลด์นะคะ ยาวอย่างนี้เลยนะคะ ยาวอย่างนี้เลยนะคะ ความยาวรวมนะคะ ประมาณ ยี่สิบ นิ้วนะคะ จากข้างบนลงมาถึงปลายตรงนี้นะ ความยาวรวมนะคะ เป็นแบบสไลด์ V นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นงาน Top pusilk นะคะ แล้วก็เป็นผมที่ทำสีมาจากโรงงานแล้วนะคะ เป็นผมสีน้ำตาลนะคะ เป็นผมสีน้ำตาลนะคะก็ใส่แล้วรู้สึกเบาสบายมากๆค่ะ แล้วก็ดูเป็นธรรมชาติดีมากๆเลยนะคะ สำหรับใครนะคะที่ไม่ชอบผมแบบเยอะๆนะคะ ใส่แล้วดูแบบให้ดูแบบธรรมชาติแบบ nature นะคะ ของมนุษย์ทั่วไปนะคะ รุ่นนี้นะคะสามารถใช้งานได้ดีเลยนะคะ ราคาก็ดูที่ description ที่อธิบายไว้ด้านล่างเลยค่ะ ตัวนี้นะคะก็อยากจะแนะนำเลยนะคะสำหรับคนที่อยากจะใส่ผมทุกวันนะคะ อยากจะมีผมยาวนะคะ ที่พลิ้วสลวยนะคะสีที่ทำจากโรงงานนะคะ เป็นแบบไม่ฟอกนะคะ ก็คือลงสีปกตินะคะ เพื่อให้เป็นสีน้ำตาลลงมานิดนึงนะคะสำหรับใครที่ไม่ชอบผมสีเข้มค่ะ ก็ผมสุขภาพดีมากๆเลยนะคะ เป็นผมแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เส้นผมของคนจีนค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวมาดูด้านในนะคะว่าเป็นยังไงคะ อ่า ด้านในเป็นแบบนี้นะคะ เป็นแบบนี้นะคะ Top pusilk นะคะ สามารถที่จะเปลี่ยนแสกได้ แสกซ้ายแสกขวาก็ตามถนัดเลยค่ะ ผมก็สามารถตัดเพิ่มได้นะคะ แต่ว่าทรงนี้ไม่ต้องตัดเพิ่มเลย เพราะว่าคือโอเคมาก สวยมาก ดีมากนะคะ ทรงแบบดีมาก อยากจะแนะนำเลยนะคะ ผมก็พลิ้วสวยแบบนี้นะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้มาแบบสั้นๆเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะ สามารถติดต่อได้นะคะ ไลน์ แอด Ann-Wigs ค่ะ หรือว่าจะมาที่หน้าร้านนะคะ นัดแม่ค้านิดนึงนะคะ แม่ค้าก็รับลูกค้าแบบไม่ชนกันนะคะ เพื่อที่จะได้รับความเป็นส่วนตัวแล้วก็ลองสินค้าได้อย่างสะดวกนะคะ ก็โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ลาทุกคนไปแล้วค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ